สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ
Chef Table นั่นเองครับ
ค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
โอ้โห บรรยากาศ
น่าตื่นเต้นมากเลย
ขนาดอยู่กลางแดดก็ยังมีลม
ใช่ค่ะก็ยังก็ไม่ร้อนนะอากาศดีมากเลย
เย็นๆอยู่ ครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นวันนี้ช่วงนี้ Chef Table เราก็เป็นช่วงพิเศษนะครับพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ
ใช่แล้วค่ะ ธรรมชาติสุด
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสองคนยืนอยู่ที่วังน้ำเขียวนั่นเองครับ
ๆค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าไร่ฟ้าประทาน
ไร่ฟ้าประทานนั่นเอง
นะครับซึ่งเป็นไร่ผักออร์แกนิกซึ่ง
ค่ะ ปลอดสารพิษนั่นเองใช่ไหมคะ
ได้รับ ปลอดสารพิษ 100% เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าสุขภาพดีสร้างได้
ใช่แล้วค่ะ
เราก็อยากจะนำวัตถุดิบที่มีคุณภาพเนี่ย
สิ่งดีๆใช่ดีต่อสุขภาพ
มาฝากท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ เป็นแปลงผักซึ่งมีผักสลัดหลากหลายชนิดมาก
ค่ะ
ซึ่งผมก็ ขนาดผมเป็นเชฟท่านผู้ชมซึ่งก็ยังตกใจว่าที่ยืนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนี่เป็น
ใช่
ไอซ์เบิร์กสลัดนั่นเองหรือผักกาดแก้วท่านผู้ชม
ยังตื่นเต้นยังตื่นเต้นกับสิ่งนี้อยู่
มันยังไม่ห่อ
ค่ะ
นะมันบอกเขาบอกเขาจะต้องห่ออะไรเงี้ยผมได้คุยกับผู้ดูแลสวนที่นี่นะครับแปลงผักที่นี่เขาบอกว่ามีเทคนิคหลายๆอย่างมากแล้วมีผักเยอะแยะมากเลยทีเดียวซึ่งแน่นอนไร่ฟ้าประทานแห่งนี้น้องแนทครับท่านผู้ชมไม่ใช่จะมีเฉพาะผักเท่านั้น
ยังแบบเป็นอย่างนี้ ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ ยังมีอย่างอื่นอีก
ที่น่าสนใจมากเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเก็บผักกันก่อนครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บไข่กัน
ค่ะ เก็บผักกันก่อน มีไข่ด้วย
ซึ่งไข่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอุบไว้ก่อนไข่ที่นี่เป็นไข่ที่แบบโอ้โหท่านผู้ชมเห็นแล้ว
ค่ะ ตื่นเต้นจังเลยวันนี้ ตะลึงต้องตะลึงแน่นอน
ตะลึงนะฮะเสร็จแล้วก็จะไปพาไปชมอีกสวนหนึ่งซึ่งเป็นสวน
<laughs> ค่ะก็คือ
ไร่องุ่น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อย่าง
สนุกแน่ๆอะ
นะ แล้วด้วยบรรยากาศวันนี้มีแสงแดดแต่ท่านผู้ชมผมก็อยากตากแดดมากๆนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ลมเย็น
อะไรอะลมมันก็ยังเย็นอยู่นะ
ใช่
เอาละครับน้องแนทพร้อมไหมครับท่านผู้ชมพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ผมจะพาไปเก็บผักกันก่อนเนาะเพื่อผมเตรียมตะกร้าไว้แล้วเนี่ย
ได้เลย ค่ะ
แล้วเราจะไปเด็ดผักกัน นะน้องแนทพร้อม
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมเชิญครับ
ไปค่ะ
น้องแนทตอนนี้เรา
สีสันนะคะ
นะยืนอยู่ตอนนี้เป็น Red Coral นะฮะ
Red Coral
เป็นผักสลัดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเก็บผักสลัดตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยว
ที่หนูบอกว่าตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กจะเคยเล่นเกมค่ะเกม Harvest Moon นั่นก็ คือเก็บผัก
Harvest Moon เอาได้เลยตอนท่านผู้ชมผมเด็ดหนึ่งกอแล้วนะ
หนูก็เลยตื่นเต้นกับการที่มาเจอผักที่มันแบบเป็นของจริงทำยังไงเอ่ย
เดี๋ยวเลย
ใช้มีด
เล่นเกม Harvest Moon
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
เดินได้ตัดเลยยกขึ้นมาตัด
ยกขึ้นแล้วก็ อ๋อตัดได้เลยทำยังไงคะ
ตัด ครับ ครับผม
อ๋อ
นะ
โอเค
หรือดึงมาก็ได้นะ
เฮ้ยดีใจอ่ะ
เอาดีใจเอาอีกกอหนึ่ง
เผื่อ
โอ้
เก่งมากอะบอกตรง <laughs>
เห็นนะได้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะ ผมได้มองเห็นนะครับด้วยสายตาผมเนี่ยตรงนั้นฝากถือนิดนึง
ก็คือ
นอกจากผักแล้วเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมมองเห็นอะไรไหมฮะ
อะไรเอ่ย มันคืออะไรอะคะ
โอ้โหตัวนี้ตัวดีเลยครับ ตัวนี้ตัวสปินัช
วีเนต คือ
ผักโขม
อ๋อ
มันเกิดขึ้นเอง นะครับผมขออนุญาตเด็ดผักโขมไปหน่อยเพราะผมเห็นแล้วว่าท่านผู้ชมยอดอ่อนมากๆ แล้วก็
ออร์แกนิก ไม่มีสารพิษแน่นอน
ท่านผู้ชม ผักขมมันมาก นะฮะเอาไปใส่ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเด็ดกันอีกสัก 2-3 ชนิดแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ เอ๊
เอาละครับน้องแนท
นี่ต้นอะไรเอ่ย
ตอนนี้เป็นต้นแปลงคอสนะครับคอสสลัดซึ่งแน่นอนว่าเป็นสลัดที่นิยมทานกันโดยเฉพาะ
คอสอ๋อ สวยมาก ค่ะ
อาหารอิตาเลียนเราเลือกตัดต้นสมบูรณ์ที่สุดเลยนะ
ขอนี้เลยแล้วกันเล็งไปนะ
ใช่ครับ
ตัดเลยนะคะ
ตัดเลยฮะนี่เขาบอกว่าน้องแนทท่านผู้ชมบอกว่าเป็นมือตัดผักนะฮะ แต่มือตัดผักในเกมออนไลน์
เกมอะ เกมเพย์ไม่ใช่เกมอะไรเพย์บ้า
แต่วันนี้ อะไร ละ
สมัยเด็กสมัยเด็ก
โอเคตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้มาตัดของจริงแล้วจะนะ
ค่ะ
ได้สัมผัสของจริงๆเลย
เอา มันใหญ่จัง
เอาละ
เย่
เอาอีกสักหนึ่งต้นครับ
ได้ค่ะ
นะเลือกเลยต้นไหนก็ที่อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละเอาใกล้ๆเลย
นี่ โอ้ย
โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมอ่ะ ลุกขึ้นมาเอาท่านผู้ชม
โอ้ยน่ารักจัง
ดูที่ฮะสดๆสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเอาเราได้ผักแล้วเดี๋ยวเราไปดูไข่กัน
ค่ะ โอเค
นะ ว่าไข่ที่นี่เนี่ย นอกจากออร์แกนิกแล้วจะมีความพิเศษแค่ไหนกัน
ค่ะ
นะครับพร้อมไหมครับพร้อมเราไปกันเลยครับนะเชิญนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมผมกับน้องนัทก็มาอยู่ในเล้าไก่เลยนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ตอนนี้
ในไร่ฟ้าประทานน้องนัทนอกจากเราจะมีผักที่เป็นออร์แกนิกแล้วเนี่ย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ที่นี่เนี่ยก็
มีไก่ ที่
แล้วก็
ค่ะที่เป็นออร์แกนิกเหมือนกันแล้วก็ได้ข่าวว่าเขาฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยใช่ไหมคะ
ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนะครับว่า
ถ้าฟังดีๆจะ
พระเทศนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมได้รู้จัก
ไก่ธรรมะ
ท่านเจ้าของนะครับเขาบอกว่าไก่เนี่ยให้ไก่ฟังธรรมะแล้วการออกไข่ของเขาก็จะ
ค่ะ
มีคุณภาพที่ดี
อ๋อไข่จะมีคุณภาพที่ดี
นะ ใช่แล้วไก่เขาก็ไม่เครียดเขาบอกอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะที่นี่นะครับโล่งมากเรามายืนนะฮะด้วยอากาศเย็นยังเย็นๆอยู่
ค่ะ อากาศดีมาก
แต่แบบเดี๋ยวเราเขาบอกว่า ไก่เนี่ยเขาจะไข่ระหว่างตัว6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าช่วงนี้จะไข่เยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วไก่ทุกตัวเนี่ยเขาบอกว่าไข่วันละ1 ฟอง โอ้ท่านผู้ชมลองคิดดูวันละ 1 ฟอง1
วันละหนึ่งฟองนะคะ
ปีต้องออกไข่กี่เท่าไหร่ โอ้โหถ้าเกิดเป็นลูกเนี่ยนะ
สาม วันละหนึ่งฟอง 365
วันละ1 ฟอง เราเก็บไข่กันเลยดีกว่านะครับ
ปีหนึ่ง ค่ะ
ไปวันนั้น
เริ่มเลยดีกว่า เชฟคะเมื่อกี้นี้นี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ
ยังอุ่นวันนั้นเอามาให้ท่านผู้ชมดู
ออกมาจากแม่ไก่ อุ่นมาก
ท่านผู้ชมลองเอามาให้เอาอีกใบหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมดูว่า
เทียบสี
สีเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า
อันนี้เพิ่งออกมาจากแม่ไก่เมื่อกี้นี้เลยอุ่นมากสีจะเข้มกว่า
จากก้นไข่เลยจากก้นไก่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องโอ้อุ่นๆอยู่เลย
เอาละ อ่าฮะเอาเก็บไปเรื่อยๆนะครับ
เก็บเลยนะคะ
ครับ
มีเรียงเบอร์ไข่ใช่แบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่มันจะเล็ก
รู้สึกจะ เห็นไหม เอาละ หนึ่งแผง30 ฟองนี่พอดีเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
หมดทุก
ทุกตะกร้าเลยที่เรา
ตะกร้ายกเว้นตะกร้านี่เขายังหวงไข่อยู่แต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเราหนึ่งแผงก็พอแล้วนะน้องแนท
ใช่ ค่ะแผงเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป เก็บไว้ไปทำอาหารกันเลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่หนึ่งว่าในไร่ฟ้าประทานนี่เขามีอะไรอีกนะครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องแนทได้ยืนอยู่ในสวนองุ่นของไร่ฟ้าประทานนั่นเอง
เอ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยซึ่งตัวนี้อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยจะเป็นสวนอีกชนิดหนึ่งนะครับองุ่นอีกหนึ่งชนิดชื่อว่า
ค่ะ
Black Opal นะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งจะเป็นพันธุ์องุ่นที่ไร้เมล็ด
ค่ะใช่
นะครับจริงในสวนฟ้าประทานเนี่ยก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆแต่วันนี้เนี่ย เขาบอกว่าการปลูกองุ่นที่นี่แน่นอนองุ่นอย่างที่ผมได้ทราบอยู่แล้วว่าบางที่เนี่ยองุ่นเป็นอะไรที่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเยอะแยะมากๆนะครับ
ถูกต้องค่ะว่าแมลงเยอะมาก
แต่ที่นี่เนี่ยเขาปลูกด้วย
ค่ะ
ใช้ยาฆ่าแมลงในเป็นสารเนี่ยที่เป็นชีวภาพเท่านั้นเลย
ค่ะที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ
ใช่ แล้วเราก็จะตัดหาเลือกตัดแต่เขาบอกว่าเวลาตัดองุ่นนะครับท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ต้องมองหาตรงนี้ช่วยพี่เชฟมองหาว่า
เขาบอกว่าต้องเป็นสีแบบสีดำๆเข้มๆใช่ไหมคะ
เขาก็ แบบ super black เลยมันจะหวานมากเอาเราเดินหาไปพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ ไปเลย
นะครับ นี่เลยตรงนั้น
อันนี้เหรอ
ใช่เห็นไหมไม่มีสีแดงเลยสีแน่นมากอ่ะ
แน่นมากใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม
ตรงไหนคือกะอ๋ออันนี้ปะ
โอ้โหก้านนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ต้อง เรา
ระวังนิดนึง
นี่
เย่เอายัง เจ้าอ่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมอ่ะตอนนี้ลองจับให้ท่านผู้ชมดูดิว่า
อืม
โอ้โหมันเป็น
สวยมาก น่ากินน่าทาน
นะฮะ ไม่มีสีแดงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะสีแดงเนี่ยจะเปรี้ยวท่านผู้ชมซึ่งบอกว่าต้องเลือกสีดำๆเท่านั้นเอาเราจะหาอีกสัก 2-3 ช่อนะครับเพื่อจะไปทำ
ค่ะ
เมนูพิเศษวันนี้กัน ตัวนี้
เชฟคะแล้ว ปกตินี้เขาใช้องุ่นพันธุ์นี้ไปทำอะไรได้บ้างเอ่ยแบบ ไวน์บางพันธุ์ก็ทำไวน์อะไรแบบเนี้ย
จริงๆ Black Opal เนี่ยนะครับก็ที่เป็น
ค่ะ
seedless เนี่ยเป็นองุ่นที่ปลูกสำหรับทาน เป็นผล
สดๆเลยอืม
ทานเป็นผลไม้นะครับเพราะว่าจะมี Black Opal จะมีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆซึ่งเหมาะสำหรับการที่กินเป็นผลไม้กิน
ค่ะ อืม
refreshing นะครับ
ทานแล้วแบบสดชื่นเงี้ย
ใช่ครับไม่เหมาะสำหรับที่ไปทำเป็นไวน์ แต่ว่าก็สามารถทำซอสทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย
อ๋อค่ะ ทำแยมอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลย ได้หมดเลยครับเอาละครับ
อืม
น้องแนทครับเราเองก็ไปได้ผักออร์แกนิกเยอะแยะมากมายหลายๆชนิดมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้แล้วก็จะมีไข่ที่เป็นออร์แกนิก
วันนี้เรา ใช่ ค่ะ อ่าเรามีไข่แล้วตอนแรกเราก็มีเก็บผักไปแล้วใช่ไหมคะออร์แกนิกหมดเลยอันนี้ก็ออร์แกนิกด้วยเหมือนกันองุ่นเนาะ
เยอะแยะมากมาย ครับ
แต่พอไปจนภัยมาเก็บผงเก็บผักก็เริ่มหิวแล้วค่ะเชฟ
เอาละท่านผู้ชมหิวแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า
ใช่
เราเก็บวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยช่วงหน้าเราไปทำอาหารกันดีกว่า
ค่ะ โอเคเลยค่ะ
นะครับท่านผู้ชม ซึ่งจะเป็นเมนูอะไรจะน่ากินแค่ไหน ไปพบกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ